นุกช้ากันนะ
เอออย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอผมตัว
เวลาเดิน เดี๋ยวก่อนนะยังไม่ได้เดินเลยเดี๋ยว
อ๋อโมนี่เล่นยังเล่นไปถึงไหนเลยอ่ะแต่นะโม
ไอ้
น้องถึงสะพานน้องเขาตึ้งสะพานที่เขาเล่นกันน่ะ
นี่เล่นถึงได้ถึงบอลอย่างเดียวอ่ะ
แต่ว่าหาเนี่ยไปเล่นจนถึงบ้านหลังพุทธ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นบ้านไหนอ้าวใครรุด
แล้ว
อ๋อโชว์ยังมาเข้ามาอ๋อไม่ละโชว์ยังมาเข้า
อยู่ใจผมเนอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าก็ครบนี่วะ
ครบเมื่อกี้ไอ้พอดีไอ้ต้องเลี่ยนพอ
ฟุกฟิกกูได้เต็มฐาน
โอ้มีปุ่มหลายปุ่มให้กดบ่เฮ้ยเดี๋ยวน้องฟังไปไหนรอโชกุนก่อน
ไปโชว์เดินมาโชว์
เฮ้ยผีเฮ้ยผี ผี ผี
อีอย่างวะ
เฮ้ยผีไอ้ผี
ไหน
ผีแล้ววะ
ผี ผี
เดี๋ยวก่อนนะ
ผี
ฟังไว้ไหนกัน
ผีน่ากลัวสักนิดโอ้แล้วไฟไปโชว์ถือได้คนเดียวไม่พร้อมนะ
ได้นะน้องเล่นในคอมมาเล่นในโทรศัพท์
โอ้บอกคุยได้กีดนี่
ไอ้กีดวะ
น้องเล่นในโทรศัพท์ว่าในคอม
ผมก็ครับ
ไปโชว์ถือคนเดียวอ่ะ
ถ้าน้องจะถือไฟน้องต้องน้องเล่นในอย่าง
ผมเล่นในโทรศัพท์ครับ
ในโทรศัพท์โชว์ในโทรศัพท์ปุ่มไหนนะ
ในโทรศัพท์นี่ตั้งซ้ายมืออะตั้งล่างสุดเลย
ไอ้แต่ในคอมรู้
เออ
ถ้าในคอมน้องกดเปลี่ยนปุ่มภาษามันจะมีขึ้นมาให้
อ๋อโอ้วันท่านโง่ตั้งนานอันนี้ก็กระป๋องเก็บน้ำโอ้โง่ตั้งหมื่นละ
ไอ้ <laughs> น้องตั้งแต่ตอนที่เขาเล่นน่ะไอ้ก็โง่มาตั้งนานเหมือนกัน
เฮ้ยใครได้อาชีพเป็นหรือยังบัตรทอมได้อาชีพเป็นหรือยังมาเอิด
ไปเอา achievement เนี่ย
เออ
จะเรียงอย่างเดียวเหมือนว่ากระป๋องน้ำในเก็บน้ำตรงนั้นหรือเปล่า
ใช่น้องน้องถ้าน้องจะใจน้ำต้องกดตัว
ไปเก็บน้ำมัน
X มันจะใจน้ำมนต์
อย่าไปกด
ด้วยดูท็อปน้ำท้องไม่ใส่กีนะ
ใจน้ำด้วยนะ
น้องเอาไว้ฆ่าผีนะ
น้ำท้องไม่ใส่กีนะ
เอาไว้ไล่ผีนะ
ฆ่
น้ำโม
น้ำท้อง
ไม่ใช่
าไม่ใช่ไล่
เฮ้ยใคร
นี่มา
บาทอบบาเอิร์ดบาทอบบาเอิร์ดมานี่มานี่มาทอบบาเอิร์ด
พุ่นเอาอย่างอาชีพเมนต์เนี่ยโชกุน
นี่นี่นี่
มันไปเอาตอนนั้นนะ
เดี๋ยวไป
ไหนที่เมนตรงไหน
นี่ตามไม่มา
ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
ภาษาพาย
ถ้ากลัวผีกระสือ
ตรงนี้
อย่างมูจักมูจักภาษาพายอย่างมูจักน้อย
นี่อาชีพเมนต์กดเลยมันจะมีให้เอา
เอาที่
ถ้ากลัวผีกระสือนะใครหัวน่ากลัวใช่ไหม
เออขี่ลองขี่ลองไป
หลายๆคนแล้วไอ้รู้สึกบอกค่อยกลัวเว้ย
เดี๋ยวเราจะ ข้ามสะพานเลยข้ามสะพานเลย
ฮ่าแน่นอน โชว์ไปได้ยัง
ข้ามสะพานได้ยัง ยังให้รอมันอูเสร็จก่อนมาน้อยนี่มันอูเสร็จจ้ะ
ทำไมเน้นครับปิ๊ง300กันวะโอ้
ฮะทำไมของน้องปีน300
มันอู้จ้ายังวะ
เดี๋ยวผมลืมไปผมลืมใจการเน็ตดีวะ
น้องเดียวไอ้จะบอกวิธีเติมนะถ้าน้องจะเติมไฟน้องต้องถือไฟไว้ตัวแล้วก็ไปเติมที่ฮั่น
แค่บ่ต้องมองนะว่าผีมันมาตอนไหนตอนไหนนะบ่ต้องมอง
ไอ้
โอ้ยฮะผมตกใจลองเตรียมดูได้เลยฮะเก่งจริง
นะ
นี่น้องถ้าน้องจะเติมไฟน้องเห็นขวดนี่ไปก่อนนี่ไอ้ที่มันเป็นอย่างวะ
พอตัว
สนิมขึ้นเนี่ยน้องต้องโกต้าหือไฟแล้วก็โกต้า เติมเลย
โอ้
เดี๋ยวไอ้ขอเติมก่อนอ่ะ
ตามมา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 เลยตามมาเลยเติมแล้วตามมา
ขึ้นไปเซฟบนบ้านก่อนนะไอ้ขอขึ้นไปเซฟก่อนเลยใครตายกันมาเกิดแล้วนี่
เติมแล้วตามมา
อะไรอะ
ไปบ้านแมงเก้วะเอาตรงๆไอ้เหี้ยแม่งเหลือมาอีงขึ้นได้ไดแบบ
<laughs> ขึ้นเลยน้องถ้าตายมันจะมาเกิดนั่นนี่
ตามมาตามมาบ่ต้องขึ้นไปหมดบ่ต้องขึ้นไปหมดมานี่ มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
มา
บาทอบบาทอบเออบาทอบกับบาอื่นมากด
คนไหนวะ
คือบาสองคนนี้ที่มันมาเคยเล่นมากด
โอ้คิงบอกไอ้ยี่ห้าห้ากระเตรียมใจล้อมันตกใจได้เลยเนี่ยห้ามมันตกใจก็ได้เนี่ย
ไอ้ที่มันตกใจนะที่มันตกใจนะขอเตอร์ขอเตอร์ที่ห้ามตกใจนะถึงขี้งูแล้วที่ยัง
เออแต่ถ้าเก่งๆพอตัวเอาแต่นะฮะแบบเอ้ยอะไรอ่ะแบบ
ตกใจ อ่า
แล้วมันโคตรแข็งให้ยังพูดอย่างนี้
ไปกด ไปกดไปกดไปกด
ที่บอกก็คือน่ากลัวที่หายสื่อไป
ไม่
บาเอิญบาเอิญ
กันไปเจ็บ
น้อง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 
ไปกดไปกด ไปกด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 อ่ะไปกด
น้องหอย
ไป
แตกหนึ่งแล้ว
โอ้ไรได้กับบอกกันนอไรได้กับบอกกันนอบ่เออตายห้าตายโหงไปแล้วน่ะ
มันไล่ได้น้องน้องเดี๋ยวก่อนน้องต้องกด
อยากกาโก ไอ้เหี้ย
น้องกดได้ก็
เอ้ยเอ้ย
อ้าวไอ้เหี้ย
ตาย
ไอ้กดได้ละไอ้กดได้ละ
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้
กลัว
ย
แตก
โย
ไอหัวเล่มตีนนะมึงอะใครหัวเล่มตีนนะ
เออ
แตกสองโอ้จบ
เอาแต่กับพวกเล่มตีนน่ะ
มาถามก่อนเหตุการณ์มันเร็วมากไอ้เหตุการณ์มันเร็วมากผมยืนเห็นยืนนิ่ง
แล้วน้อง ฮะ
ยิงพอบ่เอออะบ่เออ
ไหนน้องอยู่ไหนเฮ้ย อะไรวะ
โอ้ยเบิร์ด
โอ้โอ้
เฮ้ย
เบิร์ดเบิร์ด
โอ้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 
เดี๋ยวน้องไอ้ขอเติมแก้แป๊บนึงไป
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
โชว์หน่อย
ไอ้โยนปลามาใช่ไหมรู้สึกได้ยินเสียงแล้วเอาไปละเอาไล่ละเอาไล่ละ
โอ้ยผีหายไปแล้วโอ้ผีหายไปแล้วโอ้โห
เอาไล่ละน้องเติมแก้ก่อนเติมแก้ให้เต็ม
แล้วอีปลายมันไขนี่
ไม่โชว์
เอ้าเขาหายไปไหนคนหนึ่งอะ
ไอ้อีปลายเนี่ยมันไขนี่ผมอยู่นี่นี่
ไหนน้องอยู่ไหนอะอ๋อ
กระสือไอ้ตัวกระสือ
น้อง น้องอยู่ในห้างอยู่เหรอ
น้ำมนต์น้ำมนต์
เออผมมาพูดว่าผมอยู่ในนี่มันบ่ไล่ผมอะ
น้องกดน้ำมนต์น้องเข้าไปใกล้ๆอีป้าฮันเข้าไปใกล้ๆแล้วกดน้ำมนต์ใส่
บาทอบบาทอบคิงเอาน้ำมนต์เอาน้ำมนต์คิงหดใส่มัน
ใช่ไหม
มันจะตาย
บ่หดใส่มันนะมันจะฆ่าได้กะบะ
ฮะ
เออมันไหนนะ
เหตุการณ์มันเร็ว
โหน้ำมนต์ยังไงแบบมาพูดอย่าง
เหตุการณ์มันเร็วมาก
X X กดตัว X ให้น้องเล่นในคอมกดตัว X
รู้สึกว่าเหตุการณ์มันเร็วมากเกินไป
หดหดหดมันหดมันหดมัน
ไอ้ก็ว่าน่ะไอ้ตายเร็วเกินไป ตา <laughs> ยก็
สวยตาย
แค่เนี้ยมันยากโลก
ไป ไม่
แล้วก็ไปกด
คือจะมา
ผีใครหัวไม่น่ากลัวแต่ไหนโ
แล้วก็ไปกด
เนาะ
ห
แรกๆว่ายากหรอกหลังๆว่ะ
เดี๋ยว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 
<laughs> มันจะหา
คิดรู้หลังๆก็คือเกิดกับสาวตัวสาวตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
มันพาอยู่ไหลฮะปัวป่าปัวปลาเรื่อย
แม่งเอากระสือไม่เกิดเข้าทุเรศเลย
ไอ้ระวังนะเดี๋ยวมันเกินนะเดี๋ยวมันเกินเห็นไหมผมจำได้
ไอ้ต้องรีบไปโกนคุยกับปูฮั่น เล่นในเรื่องไปไกลๆเลยตอนเขาเล่นได้ตึงถึงเนี่ย
แต่ให้แบบนี้มันเติมแก้จะได้นี่ไอ้
เติมแก๊สน้องต้องถือไฟแล้วก็ไปอยู่ที่เหรอที่ไอ้บอกอะไอ้เหรอ ที่มันเป็นสนิมอ่ะน้องฮั่น
โอ้หลังเขานี่หลังเขานี่
โอ
น้องกดน้อง
ไอ้
้
กด
โหได้
ไอ้เจ้าผมเดียว
น้องเดินผ่านไปเดินเอ้า
ไอ้อยู่คนเดียว
มันหยุดมันตามพูดไปแล้วเอ้ยน้องอย่าตายนะพีซี
ผมอยู่คนเดียว ไอ้ ผมอยู่คนเดียว
ไอ้กดแล้วกดแล้วกดแล้วไอ้กดแล้วหอยวิ่งไปรัวห้ามหยุดห้ามหยุด
โอ้โอ้
ไอ้
วิ่งรัวห้ามหยุด
โอ้โอ้มาดิไอ้เหี้ยมาดิโยมา
แล้ว
ไอ้อยู่
ดิมาดิ
ไอ้ก็วิ่งมาหาไอ้ทำไม
คนเดียว ไอ้อยู่คนเดียว
ห้ามหยุด
ผมอยู่คนเดียว
เอ้ยเอ้ยอย่าไล่กูเอ้ยอย่าไล่เอ้ย
น้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหน ห้ามหยุดน้องห้ามหยุดไอ้เหี้ยมันมาเอาแล้วน้องมันมาเอาแล้ว
เอ้ยน้องไปไกล ไอ้ผมอยู่คนเดียว
น้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหน
ไอ้ผมอยู่คนเดียว
เอ้ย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 
น้องอย่าหยุดอย่าหยุดเด็กสัตว์
เออ
ผีบ้า
โอเค
โดนที่ไหน
ผีบ้า
ไว้โง่ไอ้ผีเหี้ยแม่งไล่ประโยชน์ว่ะไอ้เหี้ยไฟกูเกือบหายหมด
นี่น้องเติมเออน่ะ
ไปที่อ่ะผีปุ่งมากตกใจมันหล่นเข้าบ้านเลยอ่ะ
น้องอยู่ไหน
ผมอยู่นี่ไร
ทำไม จอผมมันสั่นดิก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 เลยนี่
อ้าว แสดงว่าผีกระสืออยู่ใกล้ๆน่ะนั่น
เออมันบักไง
จอผมมันสั่นดิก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 เลยนี่
อ๋อแสดงว่าน้องบั๊กมันมีบั๊กอย่างหนึ่งคือห้าเวลาผีกระสือตายแล้วมันจะแบบหยุดสั่นน้องต้องวิ่งไปไกลๆก่อน
บัก
ไปโชว์เร็วๆ
ไอผมบอกเลยแค่นี้บ่มูนี่มันกลัวมันยังกีแต่ขนาดนี้นะ
เออน้องเติมน้ำมนต์ก่อนไหม ป้าเขาไปเติมน้ำมนต์ก่อนไปหายใจน้ำมนต์เข้ามา
ไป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 
เออ ไปเติมตั้งหน้าก็ได้
นี่เขามาเติมข้างนี่ดีกว่าโชว์เฮ้ยเชี่ย
โอ้มาหมอก
โอ้มันอย่างม
น้องถอยน้องถอย
มาหมอก
มองมาแล้ว
รัวๆถอยรัวๆถอยรัวๆไอชิบหายกูจะ
ไป
เอ
ตาย
อโอ้โหไอ้โอ้ยไอ้จะไปสิไอ้โอ้ตายแล้วก็ตายแล้วก็ไอ้
รีบไปน้องอย่ามันอยู่ไอ้ ล่อเองไปไกลๆเลยน้องไปไกลๆ
เข้าบ้านไปโยน
บ่ยอมบ่ยอมปิดประตูว่าบ่มี
ไปน้องไปเลยมันตามให้มันตามให้ไปเลยไปเลย
หายไปไหนนี่ไอ้หมาป๊าป๊าหายไปกันหมด
ใช่ กู ยกกูจะปีบ้าของผมอ่ะไอ้กี้ยกกูจะปีบ้าของผมตายเลยอ่ะ
โอเคหายไปแล้วหายไปแล้วน้องหายไปแล้ว หายไปแล้วหายไปแล้ว
ก็บ่ทอบไปยอมเข้าบ้านไง
อยู่นี่ไอ้ยืนอยู่ตั้งนอกมันยังมาไล่ตีฮะเลย
เออเออเออ
บ่ทับ
เพราะไอ้เขารอไปอยู่
ผีมันไล่ตัวเดียวน้องผีมันจะไล่แค่คนเดียวแต่ถ้าใครอยู่ใกล้ผีอ่ะมันจะเปลี่ยนเป้าหมาย
เอาเลยไป
ไอ้เหี้ยไฟกูจะหมดอยู่ละเจอกับผีห้ามาตายเลย
แม่งเติมไปตุกหนึ่ง
ปุ่ง
ไอ้
เติมอย่างเดียว
วินาทีเพื่อไปเต็ม
มันเติมไฟไงไอ้มันเติมไฟไง
นี่น้องถือไฟน้องถือนี่แล้วน้องไปโกตี้เหรอ
ไอ้มันเติมไง
มาเจ๊อันนี้นะมาเจ๊เทียนนะไปโกต้าไอตี้มันเป็นสนิมเนี่ยสนิมคือเนี่ย
ไอ้โกเทียนน่ะมันได้ไงไอ้เผาน้ำมันกะ
เทียนรู้สึกจะเป็นอะไรอย่างไรไอ้ก็บ่แน่ใจเซฟก่อจุดเซฟก่อวะ
อ่ะ ผมเติมละเต็มละเต็มละเต็มละ
โอเคไปงั้นเข้าไปเลย
เอาได้แต่น่ะกับตั้งหลังอ่ะก็คือเกิดเต็มเล่มดู
โชว์ เออ
ถ้า
อันนี้เขามาเติมน้ำมนต์
ก็คือเกิดซับ
เขาว่าอะไรไข่หัวถ้าทำเปิดเสียงดังด้วยไข่หัวเต็มเคียงฮะแน่
นะโชว์ <laughs> ให้อัดคลิปอยู่เดี๋ยวเรา
อืม
ไอ้เหี้ย
อ่ะใครจะเติมน้ำมนต์เติมเลย
เตรียมตัวเอ็กได้เลยอ่ะเตรียมตัวเอ็กได้เลยตั้งหลังอ่ะ
โอเคเติมล่ะ
เติมละไอ้
อันนี้มันเรียกว่าเท่า
โอเค
อย่าโดนนะโดนไม่ใช่น้องผี
ใดเนี่ยตั้งหลัง
ดูดูดูไอ้น้ำกองไหลผี
ไปไปไป
น้ำกองไหลผี
ไอ้กระบอกแล้วน้ำกองมาไล่ผีน้องไอ้บอกเข้าใจว่าน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนวะ
น้ำกอไข่ผี ก็อาจแบบจะอะไรนะแบบอาจจะมาแบบทำบุญ18รอบอะไรเงี้ยตรงเนี้ย
ทำบุญหมู่บ้านกับน้องเอ้ย
เดี๋ยวมันมาแหมเดี๋ยวมันมาแหมนะ พี่บ่าวเดี๋ยวมันมาแหมพี่บ่าววะ
มี มีก็แบบ
มาไอ้น้ำเองมา ตามเฮ้ย
โอ้โอ้
โอ้ย
มันอยู่ไหนวะ
โอ้ยอยู่หลังอยู่หลัง
คนสุดท้ายใครนั่น ใครว่าตามกันไปวะ มันเปลี่ยนเป้าหมายแล้วมันเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว
มันตามมาโยมันตามมาโยมันตามมา
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่บ่โยมันอยู่ที่บ่โย
ไม่ใช่
เขาว่า
ไม่ใช่
มันเปลี่ยนเป้าหมาย
จะอี้ได้ไข่หัว
ไม่ใช่
แล้วมันเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว
เขาว่าจะอี้ได้ โอ้เขาว่าจะอี้
เอ้ย เอ้ย
มันอยู่ไหนวะ
บ่ฮู้บ่ฮู้
ไปในถ้ำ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 
เออไอ้อยู่หลังเนี่ยโอ้โอ้
ไอ้หยุดไอ้กดแล้วไอ้กด้แล้วไอ้กดแล้ววิ่งหนีวิ่งหนีคือเวลามด
โอ
วิ่งหนีคือเวลามด
โอ้ยช่วยกูตัวช่วยกูตัว
อ้าวไปไหนวะ
ทำไมต้องไปตามมัน ทำไมมันมีสองตัวก็ปะทำไมรู้สึกได้จอมันสั่น
โอ้
มาไหลฮะมาไหลนะ
เฮ้ยเฮ้ยมีสองตัวมีสองตัว
ไปไป
หายไปแล้วเอิร์ธหายไปแล้วเอิร์ธเอ้ยเอ้ยเอ้
เฮ้ยสองตัวน้อง
ไป
ยเอ้ย
ตัวน้องตัวน้องถอยน้องถอย
ไป หายก็เฮียแล้วหายก็เฮียแล้วหายก็เฮียหายก็เฮียแล้วหายก็เฮียแล้วหายก็เฮียแล้ว
เฮ้ยมีกี่ตัวเนี่ย
สองตัวเอิร์ธมันมาสองตัวมันมาสองตัว
หายก็เฮียแล้ว
ไป
หายก็เฮียแล้ว
เอาไปที่อื่นดีกว่าไปที่อื่นดีกว่าอยู่ใต้ที่ต่อเขาตายเนี่ยน้อง
ไปในถ้ำไปในถ้ำ
หายก็เฮียแล้ว
ไปในถ้ำไปในถ้ำต่อ
หายก็เฮียแล้ว
ไปทำไมในห้ามมา
เข้าไปทำภารกิจนะ
อีแม่งแบบปลอดภัยไอ้เหี้ย
เออใช่ใช่ใช่ฆ่าอีห้าเราต้องไปทำภารกิจแบบนี้ว่ะ
แมน
โอ้ยหายก็
ไฟไอ้จะหมดแล้วน้องรีบๆไปดีกว่าไฟไอ้จะหมดละ
ครอบเดี๋ยวออกหาย ทำไมไฟผมลดจ่ายอย่างเลยอะ
มันลดจ้าจริงเลยว่ามัน น้องถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆมันหมดเร็ว
อีพายฆ่าไปแล้วแม่น
ตายแล้วเนาะไม่เราต้องมาเช็คภารกิจแล้วก็ต้องไปคุยกับปูให้หน่อยก่อนป่ะ
บ่ต้องคุยนะไอ้
เฮ้ยมัน
ไป
อันนี้
งั้นไอ้ตามเองมา
แค่นี้เขาก็ติดละ
ตามมา
เขาติดละให้เขาติดละเขาติดละเขาไปที่ฮันดิไปบ้านหลังไง
ไอ้กระท่อมน้อยคอยลากขั้นกับว่า <laughs> เดอะเบอร์คิว เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยดักได้พ่อน้องใจเย็นน้องถอยไป
เดี๋ยวโชว์บอกคันดีๆนะ
โอ้
น้องถอยไปน้องถอยไป
ย
เออ
ไอ้ตัวนี้บัก น้องน้องหนีอย่ามาปาใกล้
กูไปละ
เอ้ยเอ้ยกูตีถีเลยกูตีถี
ไอ้ตัวนี้ฮะลุบ้านได้นะตัวนี้ฮะลุบ้านได้ไอ้จำได้ไอ้ตัวเงาเงาเนี่ย้
โอ ย
น้องหนี
ไอ้อย่าไปปามา
หนีไป
ไอ้อย่าไปปามา
ไอ้ตายเดี๋ยวไอ้ตายไอ้อ้อมแล้วไปอยู่ละ อ้าวมันหายไปไหนแล้ว
เพราะว่าใครหัวเต็มเคียงฮะแน่ที่แย่ผมไหวแต่
เออดู
ไป
อยู่
เขาไปละเอ้ยเฮ้ยเฮียดักได้
หลังหลังหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ป่ะ
นั่นไง
โอ้ยโอ้ยมาหม้อมาหม้อเอ้ย
ไอ้มันไล่กูแบบว่าไอ้อยากกับกูแล้วหนา
กูอย่างหมู่บ้านกระสือก็บะขนาดนี้
โอ้
เฮ้ยมึงเอาอย่างแต่กูอ่ะคนอื่นไม่ต้องเชื่อ
อยู่แต่
สวยสวย
โอ้ยไอ้คนเดียวเลยมือเขาไปตัวเลย
เอ้ยน้องอย่าเพิ่งมาเรามันหายไปก่อน มันหายไปไหนวะ
ไฟจะหมดแล้วไฟจะหมดแล้ว
ยังน้องยังเวลายังน่าถอยหลังอยู่มันยังบ่หาย มันอยู่หน้าถ้ำนะน้อง
ไฟผมจะหมด
ไฟผม
มันอยู่หน้าถ้ำ
ไฟผมอยู่ดีมีสุข
มันอยู่หน้าถ้ำน้องไอ้รอดแล้วมันมาตามไอ้
ไฟจะหมดเหลือกึ่งเดียวไอ้เหี้ย
ไฟหมดเลยก็จิ๊ดหนึ่งเลยจิ๊ดเดียวอ่ะ
ไปละกูไม่อยู่ละ
โอ้ย
อยู่ที่ซ่อนแล้วมึง
เออแบงค์น้ำมันเหรอ
โชว์เร็วๆ
ไอ้อยู่ไหน
ไอ้อยู่ที่กระท่อมน้อยคอยรัก
ของผมเหลือคนมากเลย เลือดเลยหยอกหยอกเลือด
เออกูต้องไปทางไหนวะกูบอกกูเรียงเลยเนี่ย
น้องน้องต่างแสงไฟ
เอ้ย
อ้าย
มาเอาชิบหายติดเอ้า
เอ้ยมาหม้อมากูไม่ได้เดินไปไหนไอ้ไอ้อยู่หลังเดียว
ไอ้เหี้ยกูกด น้อง
โอ้
ไอ้เหี้ย
เอาหายไปไหนกันหมดอะ
ผมอยู่ตรงนี้
อ้าว
น้องมาตามไฟมาเหรอ
ยกยกช่วยครับยกยกช่วยครับ
บังครับ
น้องวิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้ย
ช่วย
เวลาหน้าถอยหลังแล้วน้องอยู่ไหนกันวะ
บังครับทางตันครับตัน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 
อยู่ไหน เอาออกข้ามมาน้องออกข้ามมาน้องอยู่ในถ้ำอ่ะ
เดี๋ยว
ไอ้ไอ้
มาเอิร์
ฮะ
ไอ้
ดต้องมาช่วย
หยัง
ไอ้
เอิร์ดเอิร์ดเอิร์ด
ไอ้หยัง
ไอ้
ไอ้หยัง
เออ เหี้ย
ไอ้หยังไปด้วย
ไอ้ผีไอ้
น้องก็จะเอาข้ามมาเร็ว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 
โอ้เหมือนที่ออทำเลยกี้ไอ้โหไหลติ๊กติ๊ก
ไปตรงไปตรงไปมันจะมีผีกระสือ
โชกุนเนี่ยก็เมื่อกี้มีอย่าง
โอ้
ตัวมันจะมีผีกระสือ
โอ้
ไอ้รู้สึกว่าไอ้ได้ยินเสียง
โอ้โอ้มา
มาแล้ว
เอิร์ดหลังที่ยอเอิร์ดเอิร์ดเอิร์ด
อะไรวะ
ถอยถอยไปถอยไปไอ้กดแล้วถอยวิ่งไปวิ่งไป
โกดโกดโกด
อะไรวะอะไรวะเน่เน่
วิ่งไป ไอ้ไปละ
ว่าจบเกมจะบอกจะบอกอะไรวะ
ไอ้กดแล้วน้องรอมันหายเท่านั้น
ว้ายว้ายไกลไกลกิน
อ๋อเอิร์ดรอมันหายเอิร์ดรอมันหาย
รอมันหายอยู่เวลานับถอยหลังแล้ว
เอ้ยมันไล่กูแตนเนี่ยเฮ้ยมันไล่กูแตน เฮ้ยเฮ้ย
เออยังไงวะตอบ
เอิร์ด
น้องมาเติมแสง
แค่จู
เอิร์ดเอิร์ด
เทียนเร็วเร็วเร็วไฟดับได้นะ
ตอบแค่จู ตอบแค่จูดูไงวะตอบแค่จู
มันจะมาหายวะ
ตอบแค่จู
เหี้ยหาย
หายแล้วหายแล้วแล้วมาน้องมานี่
เพราะว่าเขาว่าผีนี่หายง่ายไปชาตินึงเห็นป่ะไอ้น่ะ
เห็นไฟไอ้ก่อนน้อง นี่มันไม้อะนะน้องเอ้ย
บรรยากาศเติมไฟด่วน
กูต้อง การเติมไฟด่วนๆหรือเหลือจิ๊บเดียวเองไอ้
นี่ไฟอยู่ในนี้
อ๋อผมลงตางเมื่อกี้ผมโดนไล่
น้องอยู่ไหนวะ
ๆกระท่อมเห็นบ่
ไอ้เลี้ยวซ้ายไปเลย
อ้าวหายไปไหนคนนึงมา
เออไอ้ไปเลย ไอ้ไปเลยไปเลย
เอา
โอเคไอ้มาตามนี่ก่อนนะ
ผมเติมไฟก่อนผมเหลือเออผมเดี๋ยว รอแล้วผมเติมไฟก่อน
น้องเติมก่อนเลย
ไป ไปทางนี้ก่อนไอ้ไปทางนี้เออไม่ไปทางนี้ก่อน
ตามนี้ก่อนตามนี้ก่อน ตามนี้อาจจะมีของดี
อ๋อ ผมกดเติมแล้วมันไปอ่ะ
ของดี
น้องรอกำมันจะค่อยมาทีหลัง
อ๋อผมละได้ละได้ละ
ไข่หัวเต็มเกียง
เออผม
เฮ้ยตอนนี้มี
ผม
อยู่คนเดียว
ถ้ำ
เออลองทายผมลองทายมันตามมาไอ้มันตามมา
เอาอีกแล้วเหรอ
มันตามผมมา ล้างล้างล้าง
เอ้ยโกด
เฮ
ล้าง
โกดกับผี
้ยได้ถ้ำห้ามรอ
โอ้
โกดโกด
โอ้
เลยครับ
ไอ้สองตัวสองตัวไอ้สองตัว
อยู่ไหนวะไอ้มาเห็นวะ
โกดโกด
กดไหน
มันไปแล้วไอ้กิมตามผมมา
โอเคโอเคโอเคฮะมันไปแล้วฮะไปแล้วไปยุ่งกับมันเอาไปที่ตามให้มาตามให้มา
เฮ้ยมันมาแล้ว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 หัวหัวหัวมันมาแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
โอ้มาแบบมองมามอง
หลังหลังไอ้หลัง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 
น้องหนีไปน้องหนีไป ไอ้กดแล้วไอ้กดแล้ววิ่งไปวิ่งไป
เมื่อกี้มันตามผมมาเมื่อกี้มันตามผม
เออ
วิ่งไปครับหยุดครับหยุดตายนะหยุดตายนะ
มา
ไอ้บ้านบ้านบ้านอยู่ตรงหน้าไอ้บ้านอยู่ตรงหน้าไปบ้านไปบ้าน
โอเคน้องวิ่งไปตามมันไปตามกันไปมัน
ช่วยกูด้วยเฮีย
ห้ามหยุด ห้ามหยุดเด็ดขาด น้องห้ามหยุดห้ามหยุด
เสียงไอ้หัว
ไป
แย่อีกนิดเดียวจะโจนกันอยู่แล้วไอ้เหี้ยจูกว่าได้แล้วเนี่ย
ไปสึกอยู่ที่เขาว่าตาย ไปสึกอยู่ที่เขาว่าตาย
โอเค
เออ
เปิดประตู
ตายละ
ไอ้เหี้ย
เปิดประตูปิดประตูปิดประตู
เว้ยจะตายไปเหี้ยไอ้เหี้ยแม่ง
กุญแจเปิดแล้วผมเปิดแล้วเฮ้ยลีกไปผมจะให้อย่าเปิดไว้ลีกไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วชิบหายแล้วเร็วเข้าบ้าน
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้อย่าวะ
ไป
ไอ้อย่าวะ
นึกว่าไม่จะตีห้านั้นเนี่ย
น้องเติมแก้ได้นะแก้ในนี้มีให้เติมอยู่
มาปี
เยอะสวยสวยขึ้นไปด้านบน
โอ้บ้านแม่งของดีเต็มขึ้นมาใจสักหน่อย
น้องน้องน้องมาโกที่เทียนนี่ก่อนลงมาลงมามาโกที่เทียนนี่ก่อน
เออผมก็ขึ้นมาบนเพลแล้ว
ยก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 
อืม
ยกยกยก
ลงมาโกที่เทียนก่อนมันจะเกิดตอนนี้
อืม
ยกยก
อิหยังอิหยัง
มานี่ยมมานี่ยม ทิ้งทิ้งตอนนั้นทิ้งภาษาอังกฤษเนี่ยวะเนี่ยทิ้งมานี่มานี่
โชว์เดี๋ยวก่อนเขาเอาใบเอกสารก่อนโชว์
อย่างโชคยิ่งขึ้นครับพออย่าง
ยิงโกดยิงโกดเข้าไปได้ยิงโกดเข้าไปได้แล้วยิงเข้าไปตรงไหน
กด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 
โอ้
เปิดเข้าไปตรงไหนไปอะ
เฮ้ยหยอก